สวัสดีครับ สวัสดี สายๆนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานวีระครับ พบกันกับช่องนายแต๊กหกล้อซิ่งครับ เหมือนเดิม ป๋าจงครับ ป๋าจงคิวที่สองคิวแรกป๋ามืดไปแล้วครับ เดี๋ยวไปถามป๋าจงว่าจะเอากี่เที่ยววันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันที่บ้านลำดวนนะครับ
เอา เออ
ทีมงานวีระครับครับ
เออเอากี่เที่ยวป๋าจงวันนี้
เอาไปสามสิบคนแล้ว
เออสามสิบพอแล้วบอก โอ้ดูยางป๋าจง นี่อยู่กับป๋าแอบครับ โอ้ยางใช้คุ้มจริงๆป๋าจง ดอกยางยังไม่หมดเลยฉีกหมดแล้วครับ โอ้ แกถอนต่ออย่างเดียวครับ สลัดเชงไปเลย นี่ก็ เอียวลันปัดครับ ไม่ใช่เอียวลันทุ่งนะ เอียวลันปัด อ๋อ พ่อครัวพ่อครัว เออ ไหนใส่เสื้ออะไรไหนใส่เสื้ออะไร โอ้ <laughs> โฆษณาใหญ่เลยครับนะ ลอกนาบางๆกับเจ้า พี ซี ร้อยหกสิบขีดหกครับ ป๋าเอบบางถือว่าบางมากๆเลยครับ สะเดิงคลัง <laughs> โลสะเดิง เริ่มกระดังเหรอเนาะ ต่อตีครับ ไปแล้วป๋าจง ต่อตีครับ เดก้าร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า อืมมีช้างด้วย เอี่ยวลั่นปัด โอ้โลกบางมากๆเลยพี่น้อง ยอมใจป๋าแอบเลยครับ นี่เปิดบ่อใหม่ครับเพิ่งย้ายมาถึงเมื่อกี้ครับ หลังจาก ไปลุยที่ บ้านว่ามา ส่วน V สอง สิงควันดำก็ ไปแต่งสระครับ วันนี้รถดำก็ประมาณ น่าจะประมาณแปดเก้าคัน มารุมป๋าแอบคนเดียวเลย ไปเดี๋ยวผมขอไปเคลื่อนรถแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถึงคิวของ น้องนำเงินแล้วครับ สปอตไลท์ ไม่รู้หันไปไหนพี่น้อง <laughs> บาดเจ็บแล้วครับแผลหนึ่ง ไปเกี่ยวกิ่งไม้ครับ โอ้วันนี้ดินก้อนนะพี่น้อง สำหรับที่เทก็ตรงนู้นฟ้ามืดมาแล้ว ที่เทครับใกล้ๆครับ โอเคขอผมขออนุญาตไปเทดินก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ